คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือ Thailand International Cooperation Agency หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรายการของเราได้ทางวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ หรือทุกท่านสามารถติดตามชมได้ทางเพจ Facebook TICA Cooperation หรือ Saranrom Radio ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวอบบุญอินทรักษ์เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามภารกิจของ TICA ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้อาสาสมัครเพื่อนไทยภายใต้โครงการ Friend from Thailand นะคะ มารวมตัวกันเพื่ออบรมเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานที่ต่างประเทศค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็นการอบรมวิชาเฉพาะทางสำหรับตำแหน่งที่เราจะไปปฏิบัติงานค่ะ อีกการอบรมหนึ่งก็จะเป็นการอบรมเตรียมความพร้อมด้านสภาพจิตใจค่ะสำหรับเทปนี้เราก็จะพาทุกท่านไปติดตามการอบรมที่ศูนย์จิตตปัญญามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งที่นี่เราก็จะเป็นการอบรมเตรียมความพร้อมด้านสภาพจิตใจค่ะ
การอบรมอาสาสมัครเพื่อนไทยที่ศูนย์จิตตปัญญาศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะการทำงานเชิงอาสาสมัคร และจิตอาสาตามแนวคิดจิตตปัญญาศึกษา นอกจากนี้เพื่อให้ผู้อบรมมีคุณลักษณะของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีความตระหนักและความรับผิดชอบ มีพฤติกรรมที่เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีทักษะชีวิต รอบรู้เข้าใจ และรู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของกระแสสังคมในด้านต่างๆ
สำหรับท่านแรกที่จะมาให้ข้อมูลเรานะคะ ก็คืออาจารย์จิรัฐการค่ะ ท่านจะมาพูดถึงที่มาของศูนย์จิตตปัญญา แล้วก็แนวทางการดำเนินงานของศูนย์นะคะ อีกอย่างหนึ่งแนวทางการดำเนินงานของศูนย์เนี่ยจะช่วยให้อาสาสมัครเพื่อนไทยของเราเนี่ยไปเป็นอาสาสมัครที่ดีได้อย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ศูนย์จิตตปัญญาศึกษาก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็มีความตั้งใจที่จะเป็นศูนย์ที่จะสร้างการเรียนรู้เรื่องของการพัฒนามิติด้านในของมนุษย์นะคะ การที่พาให้มนุษย์เนี่ยกลับมาเชื่อมโยงกับภายในจิตใจของตัวเอง ความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น มีความเข้าใจผู้อื่น ยอมรับความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ รวมไปถึงการที่จะไปเชื่อมโยงกับสังคม สร้างการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระดับสังคมที่จะตอบโจทย์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในสังคม หรือว่าวิกฤตการณ์ต่างๆของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ความไม่เข้าใจกัน หรือว่าการที่คน เกิดสภาวะที่อาจจะเรียกว่าไม่สามารถที่จะคบกับความทุกข์ข้างในใจของตัวเองได้เนาะ เกิดเป็นภาวะ เรื่องของซึมเศร้า หรือว่าสภาวะทางจิตใจที่ต้องการการดูแลนะคะ ความรู้เรื่องของจิตตปัญญาเนี่ยก็จะพาให้คนกลับมาสร้างความเข้มแข็งมั่นคงภายในตัวเอง เป็นศาสตร์ที่จะเข้าไปอยู่ในเรื่องของการพัฒนามนุษย์ในทุกๆมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษา หรือว่าในการพัฒนาองค์กรนะคะ การที่คนจะพัฒนาบุคลากรในองค์กรในมิติด้านนี้ บางคนเขาก็อาจจะใช้คำว่า soft skill นะคะ แต่ว่า ในการเรียนรู้เรื่องของจิตตปัญญาเนี่ยมันอาจจะลึกลงไปมากกว่าแค่ soft skill การที่อาสาสมัครเพื่อนไทยได้เข้ามาเรียนรู้ใน แนวทางจิตตปัญญาศึกษาเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยสร้างจิตสำนึกให้เขาอยากจะไป สร้างการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นเนาะที่มัน อาจจะไปพ้นจากความยากลำบากที่เขาจะไปพบเจอในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่เขาจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นแล้วมองไปว่าสิ่งที่เขากำลังจะไปทำภารกิจนี้เนี่ยมันเป็นการไปสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนแล้วก็ท้องถิ่นในประเทศที่เขาจะไปใช้ชีวิตอยู่1ปีเนาะรวมถึงการที่เขาจะ สามารถมีความเข้มแข็งมั่นคงภายในอาจจะเรียกว่าเป็นเพื่อนกับตัวเองได้ก่อนนะคะ เพราะว่าการที่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษาวัฒนธรรมอาหารสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นความยากที่ ต้องอาศัยการปรับตัวแล้วก็ต้องมีความมั่นคงภายในพอสมควรที่เขาจะสามารถที่จะดูแลตัวเองก่อนที่เขาจะไปดูแลคนอื่นได้ ทางศูนย์จิตตปัญญาก็เห็นความสำคัญของโครงการอาสาสมัครเพื่อนไทย มากๆนะคะที่ ประเทศไทยเราได้มีโอกาสที่จะส่งน้องๆไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆของประเทศไทยหรือความเป็นไทยเนี่ยไป เผยแพร่หรือว่าไปทำให้คนในประเทศอื่นๆเขาได้รับรู้ได้เข้าใจและเข้าถึงนะคะรวมถึงการที่จิตตปัญญาศึกษาเนี่ยทำให้น้องๆเขาสามารถที่จะเป็นเครือข่ายกันเองได้ในส่วนของกลุ่มอาสาสมัครด้วยกันเองที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแม้ว่าตัวจะอยู่คนละประเทศเนี่ยแต่ว่าความเป็นเพื่อนเป็นมิตรในกลุ่มของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนที่สำคัญที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจเวลาที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังในต่างแดนด้วยนะคะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าศาสตร์การพัฒนามนุษย์ที่เราลงลึกไปที่จิตใจเนี่ยจะช่วยให้เราก้าวข้ามความยากลำบากไปได้นะคะ เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าที่ศูนย์จิตตปัญญาเนี่ยมีการออกแบบหลักสูตรสำหรับอาสาสมัครเพื่อนไทยเป็นอย่างไร มีการแบ่งโมดูลการอบรมเป็นอย่างไรค่ะ เราไปรับฟังบทสัมภาษณ์จากพี่ลักษณาวดีค่ะ จะเป็นผู้ให้ข้อมูลสำหรับเราในวันนี้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะศูนย์จิตปัญญาศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ จริงๆแล้วมีรากฐานที่เราให้กลับมาใคร่ครวญเรียนรู้รู้จักตนเองนะคะ เมื่อเรารู้จักตนเองแล้วเนี่ยเราจะเผื่อแผ่ความรักความเมตตาไปที่ผู้อื่นนะคะ แล้วก็สังคม การออกแบบของหลักสูตรอันนี้เราก็อยากให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยค่ะได้กลับมาใคร่ครวญรู้จักเรื่องของตนเองนะคะ แล้วก็การมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เกิดความรักความเมตตาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เพื่อไปสู่บนภายนอกผู้อื่นแล้วก็สังคมต่อไป ค่ะโมดูลที่1ค่ะโมดูลนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำจิตอาสาเพื่อสังคมนะคะ โดยใช้แนวคิดทางจิตปัญญาศึกษานะคะ โดยโมดูลนี้เราจะให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักตนเองนะคะผ่านเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้นำสี่ทิศ เรื่องของการฝึกการฟังอย่างลึกซึ้ง หรือสุนทรียสนทนา listening นะคะ แล้วก็พาไปชมบ้านกาญจนาภิเษกซึ่งบ้านนี้จะเป็นสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะที่กระทำผิดแต่ว่าบ้านนี้จะเต็มไปด้วยของจิตอาสา ความอบอ้อม ความอารี ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งทำให้น้องๆเนี่ยที่เคยทำพลาดหรืออะไรเนี่ยกลับเข้ามาสู่แสงสว่าง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่นั่นนะคะเขาจะมีเขาเรียกว่าจิตอาสาเป็นอย่างยิ่งนะคะในการที่จะพัฒนาตรงนี้กับสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งถ้าเกิดทางน้องๆที่ เข้าร่วมอาสาสมัครเนี่ยเข้าไปเนี่ยเขาจะสามารถที่จะนำตัวเนี้ย ตัวองค์ความรู้หรือว่าตัวประสบการณ์ เรื่องของปลูกจิตสำนึกเนี่ยเข้าไปเพื่อจะพัฒนาประเทศของไทยแล้วก็ประเทศของที่อาสาสมัครจะไปประจำด้วยนะคะ โดยสามารถใช้องค์ความรู้อันนี้เข้าไปได้ ในส่วนโมดูลที่2เนี่ยจะเป็นโมดูลทางด้านจิตปัญญาเลย ตัวนี้เราจะเรียนเรื่องของ ผู้นำซึ่งผู้นำเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอำนาจจากภายในอำนาจร่วมอำนาจเหนือนะคะการเป็นผู้นำที่ดีคือต้องมีอำนาจภายในนะคะอำนาจที่เรียก power within นะคะที่ส่งออกไปจากคนข้างนอกแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการรับฟังเรียนรู้เรื่องของแรงบันดาลใจการจัดการเรื่องของภาวะอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาอาสาสมัครเนี่ยไปประจำประเทศต่างๆเนี่ยแน่นอนย่อมมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เขาจะต้องจัดการกับอารมณ์ของตัวเองเขาจะต้องบ่มเมล็ดพันธุ์ที่ดีงามนะคะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีความงามเนี่ยให้เกิดขึ้นซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับอาสาที่จะไปด้วยค่ะค่ะก็หวังว่าอาสาสมัครนะคะที่ผ่านการอบรมในทั้งความรู้เฉพาะความรู้ด้านภาษาแล้วก็ความรู้ทางด้านการเป็นจิตอาสาที่ดีนะคะตามแนวทางจิตปัญญาเนี่ยจะสามารถนำตัวนี้ไปปรับใช้ในประเทศที่เขากำลังจะไปประจำอยู่ไม่ว่าจะเป็นประเทศภูฏานนะคะลาวกัมพูชาแล้วก็เคนยาได้นะคะเพื่อเป็นตัวแทนที่ดีเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศไทยไปเหมือนเป็นพูดวัฒนธรรมให้กับต่างประเทศพร้อมกับพัฒนาความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีนะคะนำไปสามารถไปพัฒนาประเทศที่เขาไปประจำอยู่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
การออกแบบหลักสูตรของศูนย์จิตตปัญญาเนี่ยน่าสนใจทั้ง2โมดูลเลยนะคะ คิดว่าทั้ง2โมดูลเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับอาสาสมัครเพื่อนไทยของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลุกจิตสำนึก การสอนความเป็นผู้นำ แล้วก็การจัดการสภาวะอารมณ์ของตัวเอง ไปดูกันค่ะว่าอาสาสมัครของเราจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับหลักสูตร แล้วก็จะนำองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้อย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆในการที่จะไปปฏิบัติงานจริง
ก็คาดหวังว่าจะรู้จักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไร เพื่อที่จะนำความสามารถนั้นไปช่วยพัฒนาชุมชนที่ประเทศภูฏานได้ค่ะ
ก็คาดหวังในเรื่องของการสื่อสารอย่างสันติภายใต้กำแพงของภาษานะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการกับปัญหาในกรณีที่แบบว่ามีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อและประเพณี
คาดหวังในเรื่องของการปรับตัวแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตในจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาแล้วก็นำความรู้ที่ได้ไปสอนและปรับใช้ให้ทั้งจังหวัดพระตะบองให้รับรู้ถึงความเป็นไทยแล้วก็นำความเป็นพระตะบองมานำเสนอต่อประเทศไทยค่ะ
ค่ะก็เหมือนเป็นการปูพื้นฐานแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเบื้องต้นในการไปเป็นจิตอาสาก่อนเริ่มทำงานจริงอะค่ะ
เช่นกันค่ะก็คิดว่ามาอบรมครั้งนี้ก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจแล้วก็สื่อสารให้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ
ค่ะรวมถึงการเปิดใจการกล้าแสดงออกการเปิดรับสิ่งใหม่ๆการยอมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะที่จะเจอในวันข้างหน้าค่ะ
ค่ะหลังจากที่ฟังความรู้สึกของอาสาสมัครเพื่อนไทยแต่ละคนแล้วนะคะ ทุกคนก็คือดูให้ความสนใจกับหลักสูตรการอบรมนี้เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็คาดหวังว่าจะนำองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้กับตัวเองในต่างประเทศ เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละโมดูลเนี่ยโมดูลที่ 1 และโมดูลที่2เนี่ยมีลักษณะกิจกรรมอย่างไร แล้วก็จะเป็นประโยชน์ให้กับอาสาสมัครเพื่อนไทยเป็นอย่างไรค่ะสำหรับท่านที่จะมาให้ข้อมูลเรานะคะ ก็คือคุณปฏิพัฒน์ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในโมดูลที่1เนี่ยนะครับก็เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะให้อาสาสมัครได้รู้จักกันนะครับมีกิจกรรมที่สนุกและผ่อนคลายให้ทุกคนได้รู้จักกันและกันในเบื้องต้นก่อนหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมในแนวทางของจิตปัญญาศึกษาที่ชวนให้อาสาสมัครได้กลับมาเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นนะครับเรียนรู้ผ่านเครื่องมือแล้วก็กระบวนการเรียนรู้ต่างๆที่ชวนให้กลับมาทำความเข้าใจโลกภายในแล้วก็เข้าใจตนเองเข้าใจคนอื่นเข้าใจสังคมครับจริงๆกระบวนการในโมดูลที่1เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเนาะ1ก็คือการทำความเข้าใจกับภายในตัวเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นการ ทำความเข้าใจกับคนอื่นกับสังคมนะครับเราจะมีการพูดถึงมิติในเชิงของสังคมหรือว่าการไปทำงานอาสาสมัครเพื่อคนอื่นด้วยครับ ครับประโยชน์จากโมดูลที่1นะครับสิ่งสำคัญก็คือการกลับมาทำความเข้าใจเรื่องมิติภายในนะครับก็จะทำให้อาสาสมัครเนี่ยเกิดความเข้าใจในตัวเองนะครับก็จะเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีความคิดความรู้สึกยังไงฉะนั้นเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยก็จะมีเครื่องมือในการกลับมาดูแลตัวเองได้นะครับแล้วที่สำคัญกระบวนการเรียนรู้ในครั้งนี้เนี่ยก็จะช่วยติดเครื่องมือในการดูแลตัวเองเวลาที่อาสาสมัครไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าแม้แต่การดำเนินชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยก็จะมีเครื่องมือในการดูแลในการผ่อนคลายในการผ่อนคลายเวลาที่ตัวเองจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆนะครับเครื่องมือในการทำความเข้าใจความคิดความรู้สึกตัวเองตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้อาสาสมัครเนี่ยไปดำรงอยู่ทั้งในการทำงานอาสาและการดำเนินชีวิตประจำวันได้และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำความเข้าใจคนอื่นกับการทำความเข้าใจสังคมครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ อาสาสมัครเนี่ยได้เข้าใจความแตกต่างในความเป็นมนุษย์แล้วก็เข้าใจสังคมในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างสังคมนะครับความเท่าเทียมความเป็นธรรมในสังคมซึ่งตรงนี้เราจะได้เรียนรู้ผ่านเรื่องมิติของอำนาจของคนในสังคมแล้วก็การอยู่ร่วมกันนะครับซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่ออาสาสมัครที่จะไปทำงานในพื้นที่หรือแม้แต่การใช้ชีวิตของอาสาสมัครเองในชีวิตประจำวันต่อๆไปครับ สำหรับกระบวนการเรียนรู้ในโมดูลที่1เนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องมือที่จะให้อาสาสมัครได้กลับมาทบทวนมิติภายในหรือทำความเข้าใจตัวเองเนี่ยหลากหลายเครื่องมือเลยอันที่สำคัญอันนึงเลยก็คือกิจกรรมสนุกสนุกผ่อนคลายเป็นกิจกรรมนันทนาการให้ได้รู้จักกันและกันแล้วก็รู้จักตัวเองในเบื้องต้นนะครับอันที่2ก็จะเป็นกิจกรรมการฟังอย่างลึกซึ้งนะครับที่จะช่วยให้เกิดการเรียนรู้เรื่องการรับฟังหรือว่าแม้แต่คนที่เป็นคนเล่าเองก็ได้เล่าแล้วก็ทบทวนประสบการณ์ที่เกิดขึ้นภายในคนที่เป็นคนฟังเนี่ยก็จะมีเครื่องมือในการรับฟังคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่จะไปเจอในอนาคตหรือว่าแม้แต่คนรอบข้างคนในสังคมเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือตรงนี้ในการรับฟังคนอื่นได้นะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมือในการกลับมามีสติอยู่กับตัวเองนะครับเราก็จะมี ผ่านกิจกรรมการภาวนานะครับ การอยู่กับตัวเอง การอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าการทำความเข้าใจตัวเองผ่านกระบวนการศิลปะนะครับ กระบวนการทำศิลปะง่ายๆ หรือว่าเครื่องมืออย่างเช่น กระบวนการเรียนรู้4ทิศเพื่อความเข้าใจในตัวเอง แล้วก็เข้าใจความแตกต่างของคนอื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ในส่วนของตัวเอง ขณะเดียวกันในส่วนของการทำงานกับคนอื่นกับสังคมเนี่ยเราก็มีเครื่องมืออีกอันนึงก็คือกระบวนการเรียนรู้เรื่องอำนาจนะครับ ทั้งเรื่องของอำนาจเหนืออำนาจร่วม และที่สำคัญก็คืออำนาจภายในที่จะทำให้เขาเกิดความมั่นคงจากภายในตัวเอง แล้วก็เข้าใจตนเองที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้ และเข้าใจความแตกต่างของคนในสังคม โครงสร้างสังคม ที่มันส่งผลกระทบต่อตัวเขาและสังคมโดยภาพรวมนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเขาในการทำงานอาสาสมัครครับ
ค่ะจากที่คุณปฏิพัฒน์เล่านะคะว่าโมดูลที่1เนี่ยเราจะเน้นไปที่การเข้าใจตัวเองก่อน เราถึงจะไปเข้าใจผู้อื่น ถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาเราเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ หรือเวลาที่เราต้องไปเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากเวลาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าโมดูลที่2เนี่ยลักษณะกิจกรรมจะเป็นอย่างไร ผู้ให้ข้อมูลของเราในวันนี้ก็จะเป็นอาจารย์เดโชค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
คือในโมดูลที่2นะครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของการจัดการอารมณ์เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสื่อสาร ก็คือจะมี2ส่วนเนี่ยครับที่จะเป็นองค์ประกอบหลักของงานในส่วนของโมดูล2นะครับ โดยที่ถามว่า <coughs> โดยทั้งสองส่วนนะครับคือตัวผู้เข้าร่วมเนาะตัวอาสาที่เข้ามาตรงนี้ครับก็จะได้เรียนรู้เรื่องของโลกภายในของตัวเองเป็นหลักในการที่จะเข้าใจว่าโลกข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างอารมณ์ความรู้สึกอะไรบ้างที่เขาจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองในชีวิตประจำวันรวมถึงเวลาที่เขาไปทำงานอาสาด้วย ดังนั้นเนี่ยครับในส่วนตรงนี้เนี่ยการรู้จักตัวเองเป็นเบื้องต้นก็จะช่วยให้เขาอะครับได้ทำการที่จะเขาเรียกว่าเป็นการดูแลเนาะใจของตัวเองได้นะครับส่วนในส่วนของที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการสื่อสารซึ่งในส่วนของการสื่อสารเนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นรูปแบบของการสื่อสารที่มาจากตัวเขาเองเป็นหลักนะเพราะว่าในส่วนการสื่อสารจริงๆมันจะมี2มิติก็คือจะมีมิติที่เป็นของตัวเองเป็น self talk กับอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นลักษณะของการสื่อสารออกไปข้างนอก โดยที่ลักษณะของการสื่อสารตรงนี้ครับจะเป็นลักษณะของ inside out ก็คือมาจากข้างในออกไปสู่ข้างนอกแล้วก็เน้นไปที่เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์เป็นการสื่อสารที่เน้นเพื่อความเข้าใจครับการสร้างความเข้าใจมากกว่าที่จะไปเพื่อหาคำตอบต้องบอกงี้ก่อนเนาะเพราะว่าด้วยตัวอาสาครับเท่าที่ทราบ background เนาะแต่ละท่านก็จะต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าอาจจะเป็นพื้นที่ต่างถิ่นเป็นพื้นที่ที่ตัวเองอาจจะเรียกว่าไม่ได้คุ้นเคย การที่มีทักษะทั้งสองส่วนเนี่ยครับจริงต้องบอกว่าเป็นลักษณะของเครื่องมือที่เราอยากจะให้ตัวอาสาครับได้รับตรงนั้นไป คือการจัดการและการดูแลอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ในส่วนของการสื่อสารด้วย เพราะว่าทั้งสองส่วนเนี่ยครับยังไงก็ตามการไปอยู่ตรงนู้นแล้วต้องไปอยู่ด้วยตัวคนเดียว การดูแลตัวเอง การดูแลใจ การดูแลความรู้สึกของตัวเองเนี่ยอันนี้จะเป็นฐานที่สำคัญ เพราะว่าเมื่อไหร่อะครับที่ข้างในโลกภายในมันไม่ได้รับการดูแล แล้วก็โลกภายในมันมีความสั่นคลอนต่างๆเนี่ยพฤติกรรมหรือว่าการแสดงหรือว่ารวมไปถึงการเป็นอยู่ของเขาอะครับทุกอย่างมันจะถูกสั่นคลอนไปหมด ดังนั้นเนี่ยในส่วนของจิตปัญญาศึกษาที่เรามาทำตรงนี้ครับก็เพื่อที่จะให้ตัวอาสาครับเกิดความมั่นคงให้ได้มากที่สุด รวมไปถึงการที่เรา เน้นไปที่เรื่องของการสื่อสารด้วยก็เพื่อที่จะให้ตัวอาสาเนี่ยครับที่จะสามารถกลับมาเนาะสังเกตเห็นตัวเองได้อย่างมากขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเป็นการสื่อสารให้กับบุคคลที่อยู่ข้างรอบๆตัวของเขาด้วย เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจกันและกัน เป็นการสร้างชุมชน เป็นการสร้างสังคมอะครับเพื่อเป็นฐานในการเป็นอยู่ เป็นฐานในการที่เขาจะรู้สึกมั่นคงได้ในชีวิตของเขาเวลาที่เขาไปอยู่ที่นู่นนะครับ ก็จริงๆในส่วนของงานแต่จริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณทาง TICA ด้วยนะครับโครงการตรงนี้เนาะที่ทำให้ทางผู้เข้าร่วมหรืออาสาตรงนี้ครับได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้เนาะเพราะจริงๆต้องบอกว่ามันเป็น life skill ที่สำคัญ แต่เพียงแค่ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยครับโลกมันเคลื่อนไปเร็วเนาะก็จริงต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทำให้คนต่างๆเหล่านี้ครับที่อยู่ในสังคมเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้อย่างเขาเรียกว่าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่มากพอ เพราะว่าด้วยความที่แบบข้างนอกมันต้องเร็ว ทุกอย่างมันต้องผ่านไปเร็ว เขาก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลาช้าๆครับที่จะได้กลับมาทบทวนตัวเอง ได้กลับมาทำงานกับตัวเองแบบนี้ จริงๆก็ต้องบอกว่าขอบคุณกับทาง TICA ด้วยเนาะที่ทำให้กับทางอาสาครับได้มีช่วงเวลาดีๆ ที่เขาจะได้กลับมาเรียนรู้ตัวเองแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
หลังจากที่อาจารย์เดโชเล่านะคะว่าการจัดการอารมณ์ของตัวเองและการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างแรกเลยเราต้องสื่อสารกับตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรก่อนที่เราจะไปสื่อสารกับบุคคลอื่นนะคะ เราสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่การคาดคั้นเพื่อเอาคำตอบ หวังว่าโมดูลที่2เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับอาสาสมัครเพื่อนไทยของเราได้มากเลยนะคะ รวมถึงผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะค่ะจากที่เกริ่นไปต้นรายการนะคะว่านอกจากที่เราอบรมปรับสภาพจิตใจกันแล้วเนี่ยเรามีการอบรมวิชาเฉพาะสำหรับตำแหน่งที่เราจะไปปฏิบัติงานนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าอาสาสมัครแต่ละคนเนี่ยอบรมเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง แล้วความรู้สึกหลังจากการอบรมหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรแล้วจะนำไปปรับใช้อย่างไรเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผ่านการอบรมนะครับ สิ่งที่ได้และคิดว่านำไปใช้ได้เนี่ยเรื่องแรกเป็นเรื่องของการพัฒนาชุมชนบนพื้นฐานของหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชุมชน ต่อมาเป็นเรื่องของแนวทางในการทำงานกับชุมชน โดยเน้นชุมชนเป็นฐานเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ทักษะภาษาในการสื่อสารครับเรื่องของ pronunciation เพื่อให้การสื่อสารมีความคลาดเคลื่อนน้อยมากที่สุด
ได้ไปเรียนรู้ทักษะของการเข้าไปนั่งในจิตใจคนค่ะ อาจารย์ทุกท่านที่ผ่านที่ไปเข้าอบรมมาเขาได้สอนว่าวัฒนธรรมของเรากับวัฒนธรรมของเขามันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่หลักการทำงานของเรา หลักความคิดของเราไปใช้กับเขาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องรู้จักวัฒนธรรมภาษาและการใช้ชีวิตของเขาก่อน แล้วก็ปรับการทำงานให้เข้ากับพวกเขาค่ะ
ก็สำหรับการอบรมที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 5 วันค่ะ ก็ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เขาได้มีประสบการณ์ไปประเทศภูฏานมาแล้ว แล้วก็เป็นนักพัฒนามาก่อนค่ะสำหรับตัวหนูเองก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่จะไปต่อจากนี้ค่ะ ก็คงจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เมืองตองซาให้มีผลิตภัณฑ์มากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ packaging แล้วก็ marketing ค่ะ ที่จะเพิ่มเสริมเข้าไปในปีนี้ค่ะ
สิ่งที่คาดหวังหรือคิดว่าจะนำไปใช้ได้จะเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตใจและการทำงานกับชุมชนรวมไปถึงการสื่อสารอย่างสันติครับ เนื่องด้วยว่าเรามีความแตกต่างของเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นการที่เราแบบเตรียมพร้อมในตรงนี้ทั้งเรื่องของจิตใจก็ดีหรือว่าการสื่อสารที่ ในเชิงของสันติก็ดีเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยในการเชื่อมโยงระหว่างตัวเรากับชุมชนได้อย่างเป็นอย่างดีครับ
คาดหวังว่าจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้จักตัวเองว่าเราเป็นคนยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง เราก็จะนำไปปรับใช้ แล้วก็นำไปทำงานกับผู้อื่นได้ โดยที่มีปัญหาน้อยที่สุดค่ะ
ก็เหนือสิ่งอื่นใดการที่ได้มาเจออาสาทุกๆคนแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันนะคะในอนาคตที่เราได้ไปปฏิบัติหน้าที่แยกกันไปแต่ละประเทศอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถที่จะคุยกันได้แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้เพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขแล้วก็ปรับตัวในประเทศนั้นๆที่เราไปประจำค่ะ
ค่ะในช่วงที่อบรมที่มหาลัยขอนแก่นนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชการ post harvest รวมไปถึงการสกัดน้ำสมุนไพรต่างๆในการไล่แมลงการเลี้ยงเชื้อราต่างๆในการควบคุมโรคของแมลงค่ะนอกจากนี้ยังมีการอบรมในด้าน ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะที่จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพของดินและก็วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ในการทำปุ๋ยค่ะ นอกจากเรียนรู้กลุ่มของการเกษตรแล้วยังมีการเรียนรู้เกี่ยวกับ business การแปรรูปการตลาดต่างๆในการสร้างมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรในการอบรมในครั้งนี้ก็น่าจะช่วยในการปรับใช้ในประเทศเคนยาไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรการพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงการตลาดการเพิ่มรายได้หรือว่าเพิ่ม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประเทศเคนยาได้ค่ะ
ค่ะของหนูจะเป็นเกี่ยวกับประมงอะค่ะ ก็จะนำความรู้ที่อบรมอะค่ะไปช่วยจัดการเรื่องฟาร์ม แล้วก็การจัดการ ทรัพยากรสัตว์น้ำ เพราะว่าที่นั่นยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ ก็คิดว่าความรู้ที่เรามีอะค่ะ แล้วก็ได้รับการอบรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เอาไปใช้ในปรับไปสอนให้นักศึกษาเขาเข้าใจมากขึ้น แล้วก็อยากให้น้องเขาหรือว่าที่สถานีนั้นๆค่ะ มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศของตัวเองต่อไปค่ะ
ในส่วนของการอบรมนั้นอาจารย์ผู้สอนอบรมในเรื่องของการแต่งกายวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นอยู่ลักษณะนิสัยของนักศึกษากัมพูชาฝั่งนั้นค่ะ โดยภาพรวมที่ได้รับความรู้จากการอบรมในครั้งนี้ก็คือสามารถนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้แล้วก็สอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ
จากการเข้าร่วมการอบรมนะคะ ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เราจะต้องนำไปถ่ายทอดให้เขาทั้งในเรื่องของหลักภาษาเรื่องของวัฒนธรรม การใช้ชีวิตที่เราจะเอาไปถ่ายทอดให้เขารู้จักประเทศเรามากขึ้น รวมถึง อาจารย์ทางนั้นได้สอนเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมในส่วนของเขาที่เราจำเป็นต้องรู้จำเป็นต้องเข้าใจเพื่อที่การที่เราไปอยู่ที่นั่น จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเข้ากับคนที่นั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นการปรับตัวการเข้าใจการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นการเข้าใจถึงตัวเองรวมไปถึงการรับรู้สิ่งต่างๆค่ะเพื่อปรับใช้ในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ในช่วงการทำงานอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
คล้ายๆกันนะคะก็เป็นการรับฟังแล้วก็รู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักคนอื่นให้มากขึ้นเรียบเรียงความคิดของตัวเองให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยสื่อสารออกไป
ในส่วนของการนำไปใช้ก็คือการมีสติการเรียบเรียงคำพูดค่ะแล้วก็รู้จักตัวเองรู้จักผู้อื่นแล้วฟังผู้อื่นเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะทั้งที่นี่แล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็รับฟังความรู้สึกเข้าใจคนอื่นมากขึ้นค่ะ
เราก็เห็นกันแล้วนะคะว่าการอบรมให้กับอาสาสมัครเพื่อนไทยก่อนไปปฏิบัติงานที่ต่างประเทศเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับทุกคน เพราะว่านอกจากร่างกายเราจะพร้อมแล้วเนี่ยจิตใจเราก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ อย่างที่อาจารย์พูดนะคะว่าเราต้องเข้มแข็งจากภายในก่อน ก่อนที่เราจะไปรู้จักคนอื่น ไปรู้จักสังคมใหม่ เพราะแน่นอนอยู่แล้วว่าที่ต่างประเทศเนี่ยสังคมวัฒนธรรมเนี่ยต่างจากบ้านเรามากเลยนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคที่หนักหนาขนาดไหนนะคะ หากเราเข้มแข็งแล้วก็พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์เราก็จะเอาชนะอุปสรรคแล้วก็จะผ่านมันไปได้ค่ะสำหรับวันนี้รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกคงต้องหมดเวลาลงแล้วค่ะ ทุกท่านสามารถรับชมรายการของเราได้ทางวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที และทุกท่านสามารถรับชมได้ทางเพจ Facebook TICA Cooperation และ Saranrom Radio ค่ะ รายการตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรทุกท่านรอติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวอบบุญอินทรักษ์ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ